าอยู่อัน
อยู่บ้านนะ
เออ
บ้านบางแบดพุ่นนะอยู่เหนือนะ
อยู่อยู่บ้านเจ้านะแม่นแม่นอะไรบ่
ปัวอยู่พี่ก่อน แม่นแหละ ปัวอยู่พี่ก่อนปัวบ่ไหวสมมุติว่าปัวเลยเนาะปัวเฮาบ่หาเงินหาคำเฮาจนบ่มีเงินเลยเด้
เอื้อยไปหาเป่าภายแถวบ้านเฮาก่อน
เงินเฮาไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานนี่ก็
อ๋อ
เอื้อยเอื้อยก็เลยว่า
โมะใส่เพิ่น
อาๆๆ
แล่นเมื่อพาเพิ่งอาศัยเอื้อยน้องทั้งพุ่นแล้วก็เงินเอื้อยน้องทั้งพุ่นทมเทใส่
เออแล้วก็ บ่ใส่เพิ่นแล้วก็เงินนี่
อ๋อ
เฉพาะเอื้อยแน่บ่มี
บัดนี้ปัวบ่ได้แล้วก็ชง ขอให้เพิ่นให้เมื่อเมื่อพุ่นก่อนยามว่าปัวสองทางเด้
เมื่อโดนบ่เมื่อเขา
เขาเมื่อ
เก้ามือ มือที่เก้าได้ลงมา
เก้ามื้อ ลงมาเขาโรงหมอเลย
อ๋อ
เมื่อพุ่นข่อยก็เมื่อนำได้ข่อยเมื่อนอนสองสามคืนบัดนี้
อาๆๆ
ข่อยก็กลับลงมากับ หมอแหลมนี่
เมื่อเป่าอยู่พุ่นเนาะ
แม่น
ข่อยขี่รถข่อยมา
แต่ว่าเมื่อทางนั้นน่ะบ่ได้เกี่ยวกับ แพทย์หมอเนาะ
มีแต่เป่าอย่าง
ไป
เป่า
เดียว
เป่า
ไปเป่าไปตัดไปวายทำนี่แหละเพิ่นถือทำถือหยังหั่นเด้
อ๋อ
กับ
แบบเป็นมดเป็นหมอหั่น
ชักยาน่ะชักก็มันก็มีหมออยู่หมอชักยาน่ะมันฮ้อนเด้มันถือคิงไข่พร้อมใด
แล้วมันถือขี้ไข่ละเอ้ยละให้มันลดไข่นะเอ้ยละก็เลยซักยาลงไปสองเข็ม
มันฮ้อน ไปชักยามัน
อาๆ
แม่น
ฮ้อนก็ฮ้อนน้ำผีมันนี่กระตุก
ซักยาลงไปนะก็น้อง
แม่นแล้วเป็น
นะ
ก็น้องก็ได้ชื้นหน้าตาหั่น
อาการนี่จัก เพิ่นเป็นโรคหยังก็ เอฟ ซี คอมเมนต์ให้เบิ่งอยู่นะบ่แม่นผีเพิ่นว่าจะเป็นโรคคือจังมัน
เออโรคชราบ่
บ่ว่าดอกโรคชราแบบใดบ่แม่นคนเฒ่า
เออ
ลูกพีลาบ่
โรคหยังเขาเอิ้นอันนี้มันส่วนหลายมันสิอยู่ต่างประเทศ
ลูก โอ้ย ธรรมดาบ่
อ่าประเทศไทยก็เป็นคือกันเขานะโอ้อันตรายเขา
ฮะ เออ
เป็นโรคนี่มันเต้นมันแบบว่า
แม่น
มัน
เวลา
มันสิเป็นแค่บ่อนนั้นบ่อนนี้บ่
อา
ปกติอันคือ
บ่อนอ่อนบ่มันมักเป็น
เป็น จุดอ่อนจุดไปทั่วแล้วเป็นแล้วมันอยากลามเนาะ
แม่นปกติคือเอื้อยผู้เป็นแม่เนี่ยเนาะ สังเกตเบิ่งเวลาลูกนอนหั่นมันก็เต้นบลืดบลืดบลืด
มันสิย้อนมุบๆบ่
น้อยใหญ่ แม่น เต้นบลืดบลืดสังเกตเบิ่งส่องเบิ่งหั่นเออว่ะช่วงสิทรมานลูกเอ้ยว่ะ
อืม
อืม
ขนาดเราเป็นขี้หิดก็ยังเจ็บเนาะ
แม่น
เว้าคำซื่อนะ
อืม ก็คือกะว่า อยู่พี่บ่มีหมอเป่าแล้วเนาะเอาเมื่อนอนเป่าอยู่เพิ่นเป็น
แม่น
เก้าคืน คืนที่
ช่วงหน่อย
พอดี
ตอนตอนมันแตกตอนมันมัน
เอื้อยเมื่อเป้าอยู่พุ่นนั้น
ตอนมันใหม่ๆนี่ให้จุ๊บเจ้าเบิ่งนี่ป้าเจ้าแห่งอันนั้น
พอดีหกหมอ
อืมแบบว่าน้ำหนอง
ในในรูปมันนะ
แบบว่าเงินคำกำแก้วมันก็
ไหลออกมา
อือ
บ่ค่อยมีร่อยหรอไปแล้วก็เลยลองปัวหมอลาวธรรมดาลองเบิ่ง
แม่น แม่น
แต่ว่า
บัดนี้ล่ะ
หมอยาหมอวิทยาศาสตร์ก็เที่ยวไปหาอยู่บ่อยๆอยู่เนาะ
แม่น
โอ้
นี่ชุบชลานี่ไปล้างไปหยังเพิ่นล้างออกหมดใด
เอื้อยได้ไปล้างเอื้อยได้ไปล้างอยู่ชุกชลานี่ก็เถื่อหนึ่ง
โรงหมอก็เทื่อที่สามแล้วได้โรงหมอเมืองบัดนี้
แม่นไปล้าง ไปล้างชุกชลาในเทื่อหนึงแล้วเอื้อยก็ได้เมื่อบ้านก็เลยบ่ได้ล้างแล้วก็ได้เป่า
สามเทื่อนี่นะ ที่เสียนี่
อืมๆๆ
ไปเป่าไปยังหั่นแหล้ว
อืม มัน
F เอฟ ซี เพิ่นว่าเนาะคันไปหาหมอหมออันเป่าหลายก็บ่ดีหั้นนะเพิ่นก็คิดว่าไปหาแต่หมอเป่า
แม่น แม่น
ที่จริงนะซุม
ไปหมด
ซุมอ้ายกับเอื้อยนี่เบิดเบิด
หมดความสามารถ
เบิดคู่แล้วหั้นนะ
มาแข็งหมอแข็ง
แม่น
จังได้ไปหาหมอเป่าหั้นเนาะพี่น้องเบิดความเฮ็ดนะว่าได้ก็
ก็คือ คันสิไปหาหมออันนี้ก็คือเว้าล่ะเนาะไปหาทาง
แม่น
หาหมอแพทย์ตามโรงพยาบาลอลีก็ได้ค่าใช้จ่ายมันได้ใช้สูงนะไปกูมื้อพัด
แม่น
เนาะ
แม่นเอื้อยไปหมดช่องทาง หมอเป่าก็ไปหมอเพศก็ไป หมอหักยาก็ไป
เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็ว่าเอ้าเชื่อแต่หมอเป่าเนาะ
แม่น
แล้วว่าโอ้ยงมงายเหลือเกินเพิ่นว่า
อืม
แม่น
อันนี้ก็เว้าความหลังเนาะอันแก้ไขหยัง
แม่น
อืม
บ่ได้แล้วล่ะเว้าพื้นให้กันฟังซื่อ
โดยก็บ่เป็นหยัง ก็มีคน อธิบายให้ฟังก็ ถึกทุดหน้าทุดในก็เฮาก็มีมีอันนั้นหั่นน่ะรู้จัก
แม่น
แบบว่าลูกเฮามันเป็นอย่างนี้น่ะนะ
เลย
แต่ลูกหลานเนาะผู้เป็น
ที่รีบแม่แม่นที่รีบไปหาหมอไวๆ
ย้าน
แต่ก่อนก่อนมันสิเป็นแฮงเนาะ
เพราะว่า
แม่น
เพราะว่ามันบ่ฮู้ได้ว่าสิเป็นใส่ไผเนาะ
แม่น
โอ้
แต่เป็นแล้วมันก็ลำบาก
เป็นครั้งแรกหันเป็นสิผู้อายก่อน
อ้ายแบบไหนนะผู้เอื้อยนี่บ่
เป็นสิผู้อายผู้อาย
แหลมนี่
บ่แล้ว
เอ้าลูกเจ้าเป็นสองคนบ่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
บ่แล้วหันผู้อายนั่นน่ะเอื้อยผู้แม่แน่ไปแต้มปูน
ชองผู้ใด ผู้ชายนั่นดิ
เอ
มาแหลมน่ะ
แต้มปูนน่ะได้แวบแวบจากอายแล้วมาตั้มใช้น้อง
อ เออๆๆๆ
เป็นตะบิดหั่น เป็นใช้น้องแล้วผู้แม่แล้วคิดว่าเป็นเป็นคางเถาะคางทุ่มแล้วไปเป่าคางทุ่ม
อ๋อ
มันยังบ่ได้ใหญ่ดอกไปเป่าคางทุ่มแล้วว่าสิดีก็บ่ดีว่าสิ ขึ้นก็บ่ขึ้นหั่นน่ะ
โดย
ก็เลยวันนี้น่ะหมอตัวนั้นละยอมยอมแล้วไปเป่าไผผี
อืม
คิดว่าลูกเป็นผีใช่แก้มบ่ว่าไปเป่าแล้วแต่งคันเป่า
เป็นแต่ยังน้อยคือกันบ่ เพิ่นเป็น
เป็นแต่บิดหันแต่ยังน้อยๆก็เป็นช่วงเขาบ่เตียงมาช่วยเหลือเอื้อยหันนี่เป็นใช่แก้มเนี่ยมันก็บ่ได้ทรมานแบบนี้
โอ
แบบเอาน้ำนองอ้อกแล้วก็มันแวบไปเลยหั่นน่ะไปพาอยู่ชุกศาลานี่หั่น
อืม
ก็ได้เงินเขาบ่เตียงแล้วก็จ้าทุไปพาหั่น ช่วงนั้นเขาบ่เตียงไปช่วยเหลือเอื้อยหั่นนี่ขอความช่วยเหลือนำเขาหั่น
เออโดย
ติกี้เที่ยงน้อยก็เที่ยงเอื้อยก็น้อยๆอยู่ในนี้มุ้งหญ้าขาดๆซะ มาแล้วว่า
เออเป็นตอนนั้นช่วงบ่เตียงบ่
แม่นช่วงบ่เตียงว่าบ่เตียง
หา
บ่าวจันบ่าวจันมาถามหาพ่อน้องแดง ถามหาพ่อน้องแดงแล้วเอื้อยนี่ก็เลยถาม ถามว่ามายังน้อน้องว่ะเออมาหานี่แหละว่ะเฮือนหลังนี้ว่ะเขาอยู่เฮือนบ่เขาบ่อยู่ว่ะเจ้ามาเวียกยังว่ะเอ้ยถามหั่นนะ เอออยากมาสัมภาษณ์ลาวว่ะตอนแรกเนาะเอ้ยก็บ่ฮู้ว่ามีคนช่วยเลาะช่วยเหลือแถวนี้หั่นนะ
เลย
ทำอิฐก็บ่ฮู้ว่าสัมภาษณ์แบบใดเนาะ
แม่นเอ้าเขามาสัมภาษณ์แบบใดว่ะ
อ๋อ
ก็เลยว่ามาสัมภาษณ์แบบใดมาสัมภาษณ์ครอบครัวคนทุกข์ยากก็เลยเอื้อยละย่อมือขึ้นมา ใช่บ่าวจันหั่น ว่าโอ้ยเอื้อยนี่มันทุกข์มันยากอีหลีว่าเที่ยงหลังนี่น้อยหนึ่งถามเบิ่งน้องไผนี่ เที่ยงเอื้อยหั่นร่างน้อยๆหนึ่งจักมื้อใดมันสิขาดสิกุดปวกกินหั่นมันบ่มีบ่อนอยู่เด้
อืม
คันฝนตกมาแล้วก็มันพระเข้ามาแล้วก็พ่อแม่หั่นบ่ได้นอนเอาแต่สาดนั่นแหละห่อลูก ยามมันเปียกหั่น จนมันแห้งเพิ่นก็นอนแถวนั้นแล้ว
อืม
จังหวัดได้ซ้ำนี่ค่ะ
โดยโดย
ปีนั้นค่ะ ว่าความลำบากแล้วไผบ่ฮู้อย่าเว้าเด้อมันผ่านไปหมดแล้ว ยังว่าทุกเวียกทุกงานก็บ่ว่า ทุก บ่มีข้าวกินทุกข์ใจนี่โอ้ยทรมานที่สุด
โดยโดย แบบว่าเคยอันได้พากันแบบว่าไปเบิ่งหมอดูหมอเดาว่ามันเป็นญ้อนหยังอยู่บ่
ไปไปเบิด เพิ่นถ่วงเพิ่นถามก็เฮาก็จนได้ตัดได้วาย
จนได้มาแก้
ได้มาแก้พอเล่นมาแก้ทางนี้ช่องเถื่อแก้
เพิ่นว่าแนวใดอะน่ะ
อ่ะ
ตะกี้ว่าพิษพิษเขาจะแหก
พิษนาข้าวตาแห้งนี่
ติกี้หั่น
จะแหกคอยมาดำอยู่พี่
มันเกี่ยวกันบ่
ติกี้อันเพิ่น ติกี้อันเพิ่นว่าว่าพี่ยังก็พี่กระโตดพี่ยังหั่นน่ะ
<laughs>
พี่กระตูด
กระตุกก็แก้
พี่กระโตดอย่ากินไก่ขาวตัวหนึงว่าเราให้ไก่โต
ตาองค์พี่ตาองค์
อาๆ
ว่าว่าพี่ตะอง
ข้อยก็บ่เคยได้ยินแบบนี้เนาะ
แม่
ก็เลยไปแก้คู่อัน
แก้ผู้อ่าน
แก บัดนี้ล่ะเนาะ เป้าอีกหม้อนึงหม้อนึงว่าชูเมื่อเฮ็ดโลเด้อว่ะเมื่อแก่ไวๆเด้อ
อา
พี่ธรณีชูเคยเกลือเคยเลี้ยงมัน
เอาแล้ว
แม่ทางแม่นางธรณี
แม่น อ่ะบ้านชูเจ้าเฮ็ดอันติกี้เนาะ เพิ่นทวงหั่นนะคือตาเพิ่นเฮ็ดอะไรใดติกี้อันพ่อแม่พาพาเฮ็ดบัดชูเจ้าปัดบ่เฮ็ดชูเจ้าปัดย้าย
ก็เลย อาๆ
เพิ่นทวงหั่น อ่ะคิดชวดผู้แม่เนี่ยละคิดสวดเออมีแต่พี่ตาแหกนั่นแหละว่ะติกี้พ่อแม่เฮ็ดบัดเฮาปัดเฮ็ดบ่ถึก เฮ็ดบ่ถึกแบบใดว่าเฮ็ดบ่ถึกแล้วพ่อแม่ให้กินไก่มีกีบก็หยอกก็ยาหั่นนะ
อืมๆๆ
เฮาปัดบ่เฮ็ดเฮาปัดปักซื่อๆจำบ่นำบดว่าไปย้ายไว้อยู่ในห้องน้ำนั้นบันมัน เหม็นบันคาวหั่นนะ
อาๆบ่อน
เพิ่นล่ะ
บ่อนมันสิงามดำข้าวใส่กันเนาะ
แม่น อันนี้เอื้อยปัดไปเฮ็ดแค่อยู่หั่นน่ะเด้โน่นบ่อนโถตัวเองถม
อืม <laughs>
เอ้
หั่น
ยแนวนั้นก็มีเนาะ
แม่นก็เลยพ่อละแล่นเมื่อแก่
เบิ่งหลายหมอคันเบิ่งฮอดสิบหมอนี่ยันได้เฮ็ดสิบแบบเนาะ
เมื่อจำ แม่น
เออ
บัดนี้เอื้อยแล้วได้ไปเบิ่งหมอนึงบัดนี้ไปเบิ่งหมอนึงนะ
ผลสุดท้ายก็รั้งน้องบ่อยู่คือเก่าเนาะแก้
แม่น เอื้อยได้ไปเบิ่งหมอนึงบัดนี้หั่นลูกเจ้าหั่น
อย่าง
พี่เอียนเดี๋ยวนี้หั่น
ผีเอี้ยน
อยู่น้ำพี่เอียนแล้วก็ตัด
ผีเอี้ยนแบบไหนน่ะ
อ้าวเขาว่าว่าเป็นผีเอียนเป็นผีหูเอียนแล้วลูกเจ้าละอยู่น้ำเอียนเดี๋ยวนี้ลิ้นขี้ต้มเปะเปะอยู่ในเทิงเฮือนน้องเฮือนนั่นเด่นน้องในเทิงนะฮะอยู่อยู่
อ๋อ
เออ
น้ำผีเอียนเดี๋ยวนี้หั่นว่ะ
เพิ่นทวงนะ
แม่นก็เลยเอื้อยตัด
อาๆ
คันหาเพิ่นน่ะพอดีสามแสน
คันคันนะ
คันคันตัดนั่นฮะสูดรดน้ำพร้อม
อืมพี่น้องเอ้ย
ตัดกับพอดีสามแสน
ฝากไปให้ให้อาจารย์เบียร์พิจารณาหน่อยเด้อเรื่องนี้ก็ได้
แม่น บัดนี้ละเพิ่นว่าว่า กันถ้า สิเจ้าถ้ามีเงินมีคำมัน สิไปย้ายให้
อาจารย์เบียร์กับ
สิย้ายนี่ซะบ่อนหันหันว่า
อาจารย์ผู้ปัวเพิ่นนี่ก็หางไม้เพิ่นนี่ก็
คันย้ายผีนี่ต้องหาอาจารย์ก้อนก็ได้เนาะ
อาจารย์คำสอน อาจารย์คำสอนอัตตปือ
ย้ายพี่อันขายเฮาหัน
ปัวลูกข่อยได้เป็นหางไม้นี่เราเอาให้ทา
หลานซ้ำเพิ่นว่า
อืม
หลานล้านซ้ำเพิ่นอยากได้ขายไปย้ายพี่ให้หันค่ารถค่า
เอาเลย
ล้านสาม
ลาง แม่น ค่ารถค่าลางค่อยค่อยบ่ไล่ อยู่นะชูเจ้า
อันนี้
ข้าผูกคอผูกแขนข่อยอยู่นะชูเจ้า
ช่องล้านพุ่นแหละตีทรมาน
คันว่าลูกดีลูกเช้าหั่นเอื้อยนี่ก็สิฮับบ่มีก็ซอก หาทำลาทำงานแล้วก็จะไปโป้งขายเพิ่น
คันดีนะยอม คันบ่เอาก้อนนะใครอยู่ อันนี้แหละคันสิเอาก้อนนะมัน
ให้ถอกโลด
ให้เท่ารถ
แม่นแต่งคันย่อใส่ก่อน
แล้วถ้าเจ้าเสี่ยงบ่
ฮะ
แล้วได้แก้บ่ครั้งนะ
เราเราไปย้ายหั่นนะสมมุติเรามาย้ายพี่อยู่ในนี่หั่น
อ่า ทีนี้นะ
แม่น
หมอผู้ท้วงนะเพิ่นว่าแก้ได้อยู่เพิ่นสิมาย้าย
แม่น แก้ได้เพิ่นเฮ็ดได้
แต่ว่าคายรวมแล้วน่ะ เท่าไหร่ก็
ล้านสาม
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 แม่น
บ่เกี่ยวกับเรื่องเมืองน้ำมันผูกคอต่อแขนได้น่ะ
บ่เกี่ยวกับ
ผู้ก็ยังบ่เกี่ยวได้
บ่เกี่ยว
อ๋อถาม
น่ะเฉพาะค่ายเพิ่นล่าได้
เฉพาะค่ายซื่อนะ
เออผูกแขนอีกเด้
แม่น
อ่าแต่คือสิคายแห้งอีหลีเพิ่นเว้านี่
บัดนี้ค่ารถเพิ่นอีกเด้
แม่นคายจนชูชบูบ่
เนาะ
เพิ่นว่าว่าโป้งข่ายคอยหันเพิ่นได้ตั้งให้
ยาพุ่นแหละ
มาแบบนี้ คันว่าสิคอหลุดลงก็คอบ่ได้เพิ่นก็ให้เฮาเพิ่นว่า
อือๆ
ผู้ถือธรรมได้นี่ฮะ
ผีนะให้เพิ่น
แม่น แม่น
โอ้ ทำตู้ก้อนบาดนี้เนาะบ่
แม่นคันเอาตู้ก้อนมาย้ายดีกว่าพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ตู้ก้อนก็ว่าย้ายผีได้คือกันได้ตู้ก้อนก็
เจ้าเคยรู้บ่ตู้ก้อน
เอ้ยบ่
อ่า
อยู่บ้านบ่
ก็กุดแค่
บ้านหนองไสนะบ้านกุดแค่น่ะเนาะ
แม่นเห็นอยู่ในคลิปแล้ว
อ่า
เราก็เก่งคือกันเราอะ
อ่า
ว่าเพิ่น
โอ้ ขายตู้ก้อนแฮงเต็งแล้วสามล้าน บ่ได้เกี่ยวค่าน้ำมันอันนั้นก็ได้
เราไปเราไปสิตัวผีพร้อมนะเราอะ
โอ้โห
ตัว
ตัวผีก็ได้นั่นเอง
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลคือกันเนาะ
อืม มันเบิดมันเบิดมันเบิดวิธีปัวเนาะบ่แม่นดอก
แม่น
อืม
ว่างมงายกะด้อนะพี่น้องเบิดสุก
ไปหมด คือเอื้อยไปปัวก็ได้เอื้อยก็ไปตามมีคนแนะนำผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำนะเออไปเป่าอยู่นั่นบางเทื่อก็ดีเออไปเบิ่งอยู่หั่นบางเทื่อก็ดีเอื้อยก็ไปไปหมดพางไปหมด
อืม
อืม ฟังแล้วก็
ฟังแล้วก็อึ้งบ่บ่บ่
แม่นเล่าความหลังอันนี้บ่แม่นแนวอื่นดอกเพราะว่า
แม่น
เว้าไปก็มันแก้บ่ทันแล้วเนาะ
มีแต่ว่าเราให้เป็นวิทวิทยาทานให้แก่
แม่น
ชาวโลกชาวบ้านผู้เพิ่นเบิ่งเนาะว่าเป็นโรคอิหยังก็อย่าไปชะล่าใจ
แม่น
ว่าเป็นผีธรรมดาก็อย่าไปชะล่าใจ
นี่ก็คือคนน้อยผู้นี้ก็เป็นผีคือกันนี่เนาะ
แม่นอย่าไป
แต่ว่า
บ่ให้ถือเบาเนาะ
แม่น
บ่อยากให้ถือเบาปานใดอันนี้ตาน้องมืนสิบ่ได้แล้วนี่ฮะ
มันเป็นหลายเทื่อแล้วได้นี่ฮะ
อืม
สามสี่เทื่อแล้วฮะ
ลงมาเนาะให้หลานสิเบิ่งนี่
ให้ได้มีแต่เปลวเป็นนั่นน่ะ
ลูกเจ้าก็ทีแรกก็เป็นบ่ได้ใหญ่ปานใดนี่เนาะ
ใหญ่เลย
ใหญ่เลย
แม่นหมดเวิงเลยมันไข่ฮะ
อ๋อ
เออ
ตอนนั้นน่ะน้องนี่ก็เป็นใช้แก้มคือกันนี่แล้ว
แต่ว่า
แบบ
ดีแล้วมันเป็นใช้ตาบาดนี่นะมือตาสิบ่ได้แล้วน้อง
ผีหูเอียนผี
แม่นก็จะว่าคันเป็นพี่หูเอียนน่ะเอาหูเอียนน่ะมาทาก็เอาหูเอียนมาทาก็คือเก่า
เพิ่นโทรว่า อะหูเอียน
เอาหัว
หัว
หัวเอียน
โอ
มาพ่นท่าว่ะ
้
ก็เอาทาไปหมด
มันแห้งมื่นเมือกไปทั่วทีปแล้ว
แม่น
เนาะ
<laughs>
ก็ย้อนว่าให้ลูกดีหั่นนะ
ขนาดเงี่ยงบ่ดุกปักมือมันยังเจ็บ
พังไปหมด
พิธีโบราณนี่ของบ่เป็นตาเชื่อก็ พอ
บ่ชื่อ
พอถิ่มแหละ ของเป็นตาเชื่อก็มีของบ่เป็นตาเชื่อก็มีเนาะ
อืม
มันแบบว่า คนชุดความคิดเว้าแนวใดก็เชื่อเว้าบ่ได้ก็พอพัง
แม่น
เว้านำคนชุดความคิดได้ เพราะว่าเบิด
คนบ่มีทางออกเด้
เบิดความคิดแล้วเด้ในเมื่อบ่มีทางออกทางใดล่ะแนวใดหมู่เว้าแนวใดเราก็ต้องเฮ็ดแนวนั้น
เฮาบ่
ไปเบิ่งไปเบิ่ง ทำอยู่ในนี่นางเทียมอยู่บ้านใกล้ค่ายของเจ็ดนี่ค่ะ
อืม
เพิ่นว่าว่าเพิ่นทวงกันว่าแม่แม่ของเอื้อยเนี่ยจะได้กองบุญ
เอาแล้ว
อืม แม่เจ้าหันแม่ของเจ้าเดี๋ยวนี้ติดทุกข์ได้ยากว่าเกิบสิใช้ก็บ่มีเชื่อสินุ่งก็บ่มี
คือว่าหลายแนว เนาะ
เราเราเสียแต่หึงแล้วบ่แม่เจ้า
กิน แต่เอื้อยยังน้อย
หั่นเราคือนานไปเกิดแท้จ้ะเนาะ
อา
มาสร้างว่าแท้หมอทางเทียมก็ได้
แต่น้องลาของเอื้อยซ้ำนี่
ชาว
ฮะ
น้อยลุดนี่
ชาวป่ายผู้จัก
ชาวปลายปีน่ะ
ข่อยเอาข่อยเอาเมียนี่ก็ยังสิบสี่แหละบัดนี้
สิบสี่ปี
ฮะดิ
บัดนี้เออข่อยไปก็โอ้ยระดับชาวปลาย
ก็อ้าว
คือสิอยู่ทนแท้สิท่ากอง
ปีแน่แล้วนี่
โทษเด้อขออนุญาตถามเจ้าจักปีแล้วซะ
บุญนั่นได้ชาวปลายปี
ข่อยน่ะ
อืม
สามสิบปลาย
สามสิบปลาย
แล้วอันทางเมียเด้ซะ
สามสิบ
สามสิบ
อ๋อ
บ่สามสิบก็สิบแปดสิบเก้านี่นะนี่นะ
แม่นบ่
แสดงว่าเจ้าเอาตอนเจ้าเอาเมียน่ะเมียเจ้ายังบ่ได้ฮอดเช้านะว่าซะ
ฮอดบ่บ่ฮอดเช้าประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี่แล้วนี่
อ๋อ
เนี่ยเขานี่นะ
เออ
คะแนนมันฮอด
อืม
บ่แม่นเจ้าเอาเมียมานี่จักปีละ
สิบสี่ใช่บ่
สิบ
สิบสี่
ข่อยเอาปีสองพัน สองพันสิบสองอ่ะ
<laughs> โอ้
สิบสองยามเกี่ยวข้าวไปนี่ข่อย
สิบสองเนาะประมาณสิบสองปี
ก็สิบ ออกไป
สิบสองกับสิบสองเป็นชาวสี่
สิบ สิบ สิบฮะ
สิบสองกับสิบสองก็สิบสองปี
แล้วเอานะ
เออ
สิบสองปีป่ะ
แม่นแล้ว ปีสองพันสิบสองข่อยข่อยไปเกี่ยวข้าวแบบนี้ ยามนี้โลด
อ่า
แสดงว่าเมียเจ้าก็ประมาณสิบแปดตอนน่ะตอนเจ้าเอา
ฮะสิแม่นแล้วจ้ะ
ยังเป็นผู้สาวอยู่พังเว้านี่เนาะ
โย เว้าเอากันทำอีกเนาะ สร้างเว้าเบาหลีก็ได้
เจ้าไปเป็นทหารได้นี่
บ่ตะกี้อันเฮาเอาผัวตัวนั้นก่อน
เอา
อายุ
อืม
แล้ว
อายุสิบสี่ปี
อร่อยสิบ่น้อยใจบ่บัดนี้เมียเล่า
อืม
บ่เป็น
ความหลัง
บ่ได้น้อย
หยัง
อืม
เพราะว่าคน
บ่บ่ได้เคยเครียดบ่เคยข่มกัน
ว่า คนทั้งพุ่นน่ะปกติเขาเจ้าเอา
ข่อยก็พ่อเมียคือกันสองเมีย
เอ้า
ใหญ่มากก็เพิ่นก็หา
อ้าวลูกข่อย
แม่น
ผัวไว้อยู่แล้ว
เด้บ้านเหล่าใหญ่เด้
เมียตี
นี่
บัดนี้หั่น
ได้ลอย
ข่อยเอื้อยข่อยนี่เมลาวนี่ลูกเราก็จนใหญ่เลย
เด้ถาม
นั่นเหรอ
อา
ใหญ่เป็นสาวซำ
บัดนี้หั่น
หลานข่อย
ผู้ไอ้ลอยเนี่ยมาเอาเอื้อยหั่น
บ่เกิด
น้องเพลนั่นน่ะประมาณสามปีหรือสี่ปีนี่แหละ
อ๋อโดย
อาๆเฮ็ดได้จังว่าสามสิบปลายนี่สามสิบแปด สามสิบเก้าบ่
บ่ฮอดดอกสามสี่ปานนั้นแล้วสามสี่ สามห้าแถวนี้แหล้วข่อย
ก็น่าเอื้อยเอาผัวได้ปีหนึงเอื้อยก็ได้น้องเพลนี่
แต่อ้ายข่อยก็ยัง
อ๋อ
ก็เลยเอื้อยก็ได้ปะผัว
ผู้
หลายๆเมีย
ผู้นั้น
หนึ่ง
อีหลีเนาะ
อืม
<laughs> เที่ยวแต่ยังบ่ใหญ่ว่าลอย <laughs>
<laughs>
อายุสิบห้าสิบหกนี่เพิ่นเริ่มเอาเมียละ
จัก แล้วเป็นหยังเนาะคน
มันไหวไปนะ
เกิดมาแล้วบางเทื่อก็บ่สมบูรณ์บ่
แม่
บ่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่าลูกผู้คือน้องแพ้วเราก็เป็นเราเป็นใบ้เนาะเป็นใบ้บัดมา
แม่
เพิ่น
ลูกผู้ ผู้น้อยบัด
บ่ได้เคยปากจักเทื่อเนาะแต่เกิดมาแล้ว
เสีย
บ่เคยปากแต่อย่างน้อยๆก็มีแต่ฮ้องอย่างเดียวแอ๊
แล้วปากบ่เป็น
อ๋อ
เอื้อยก็บ่ได้คิดว่าเออลูกของเอื้อยเป็นแบบนี้ก็เอื้อยบ่ได้เคยลูกของเอื้อยบ่ได้เคยเว้าเด้
อาๆๆ
คือแล้วคันเราฮ้องแอ้ๆได้น่าสิเว้าเป็นแต่เก่าอะนะสมมุติว่าตอน
อา
แม่น
ยังน้อยเนาะบัดใหญ่มาแล้วเราบ่ปาก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาแล้วฮ้องบ่ได้บ่
เอื้อยซอกเบิ่งเอื้อยไก่มันก็นี่ ฮ้องได้คือกันแบบ
บ่
เมื่อแม่หมามันยัง
ฮ้องคือคนใบ้หั้นแหละ
บ่ได้อันนั้นบ่บ่ได้ไปเบิ่งหมอเทียมเบิ่งบ่นี่ก็ได้
ออกได้ห้องหมาเนี่ย ออกอย่างนี้เลย
ไปเบิ่งหมออยู่หลักยี่สิบหกเอาไปไปเบิ่งกับเอื้อยมันออกในเทียนไปเบิ่งกับน้องมันออกในเทียนว่าลูกเจ้านี่หั่นชาติกี้เขาป้อนเงินเข้าปากมัน
เออเอาแล้ว
ก็เลยมันเว้าบ่ได้
ตอนเงินเรียน
ห้ามป้อนเข้าปากได้ว่านี่เนาะ
ป้อนเงินเรียน
สร้างเว้าแท้ว่า
มันก็ออกหมดในเทียนน่ะ
อัน แถวบ้านข่อยมีผู้หนึ่งได้ เป็นใบ้เป็นใบ้บ่ปากจักเทื่อเนาะเดี๋ยวนี้ปากได้แล้ว
อา
มีได้
บ่มีลิ้นไก่ได้อันนี้
คนเฒ่าแฮงเนาะ
เห็นบ่ แม่น
บ่มีมีแต่ลิ้นอันนี้
คนเฒ่าแล้ว
ก็
บ่ปากนะตั้งแต่ข่อยเกิดมาเห็นเลาว่าซั่นซะบ่เคยปากบัดสองปีขึ้นหลังนี่เราเว้าแวบๆๆเนาะ
อืม
เราใช้มือเขียนนำหมู่แต่ละอันเทื่อนะ
สาเลิกเด้
อันนี้มันก็เขียนได้นี่เขียนหนังสือนี่กู้ไอ้ผู้เรียน
ฮะ
มันอ่านได้นี่
อืมมันอ่านก็อ่านภาษามันได้แบบ
ว่า ว่า ว่า
อืม
เออ
โทรศัพท์โทรศัพท์นี่มันฮู้หมด
เราพย พยายามเปล่งเสียงอยากให้มันเป็นนั้นอันนั้นอยู่คำเว้าอยู่แต่ว่าบ่ได้เนาะ
คันเบอร์โทรนี่เขาจดเบอร์โทรมานี่เดี๋ยวเขาจดให้เฮาแล้วเฮาไปปาไว้ให้มันเบิ่งนะมันบายว่าเบื่อยา
เรา
อ
ว่า
พยายามออกเสียงเนาะ
า
<laughs>
อือ
<laughs>
อืม
คือว่าคัน
คันไหนบ่ได้เจ็บ
เรา บ่
คันบ่
เออคัน
มันบ่ทันใหญ่
แม่นยังบ่ได้ใหญ่เดะ
อย่ามีแต่ว่าอย่าอันใจเย็นได้เรา เฮ็ดเห็นทางบ่าวลอยกับเมียเราหดหู่ใจ
แม่น
บ่อยากให้มันเกิดอีกนะเรื่องแบบนี้เนาะบ่อยากให้เกิดกับไผ
แม่น ก็บ่ได้ผู้อื่นผู้ไกลเนาะก็อีน้องกันนี่
อ่าหลานเจ้าของ
อา
เป็นต่างแต่ลูกเอื้อยลูกน้องซื่อ
อือๆๆๆ <sighs>
ถือว่าผ่านพ้นไปพี่น้องเนาะมีแต่ว่าเป็นวิทยาทาน
แม่น
อร่อยเพิ่นก็เริ่มจิตใจดีขึ้นยิ้มได้แล้วเนาะ
วิทยาทานให้คน
ก็ขึ้นมายามใดยังตามอยู่คือเก่าหั้นแหล้วเนาะ
ยังตามคือเก่าแม่นแท้
<laughs>
คนเราต้องเดินหน้าต่อเด้บ่บ่
เออ คนเราต้องสู้เพื่อผู้อยู่
เออ
อืม
ไปบ่บอสบัดนี้ที่ว่า เพิ่งอันนี้
โดย เนาะ
แต่ว่าสู้ต่อไปบัดนี้เนาะ
โดย
หาเงินใช้หนี้ก็บางเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำนี่แหล้วเนาะมันสิได้เท่าใดเนาะ
โดย
ข้าวน้ำสามปลาก็เป็นหนี้อยู่สามร้อยพี่น้องเนาะประมาณสามร้อยเหรียญ
อืม
โดย
บ่ลอยก็ได้พยายามที่สุดแล้วแต่ยื้อไว้บ่ได้ลูกเต้าก็ได้
โดย
ประมาณสามร้อยเหรียญหรือว่า
อันนี้ก็บ่แม่นว่ายืมเงินมาอันใช้ลิ้นฟุ่มเฟือยใช้นั้นใช้นี่ยืมด้วยความจำเป็นสุดเนาะเพื่อ
เลย โดยแล้วก็แล้วก็
แม่น
ปัวลูก
บ่เคยค้านอีก
บ่เคยเห็นเรา
เฮาเข้ามานี่บ่เคยเห็นเราแบบนอนเว้นอยู่ซื่อๆซื่อๆบ่บ่มีพี่น้องเนาะนอกจากว่าไปล่อเสากับไปดำนารับจ้างแต่ก่อนนะจนมาบ่เห็นเราง่ายแหละ
นอนเว้นจักเทื่อเนาะ <laughs> โดยๆ
แต่เขาผู้อยู่ไกลเนี่ยเขาก็บ่ฮู้ว่าลูกเอื้อยเป็นแนวใดแนวใดเขามาบอกเอื้อยให้ไปเกี่ยวเขา ตอนเอื้อยไปหาปัวน้องอะ
อ่า
อ่า
นั่นแหละพี่น้องเนาะ
ได้ยินลูกชายนี่บอก
แต่ว่าก็ยอมรับด้วยความเข้มแข็งอยู่ได้นี่
ไป
เข้มแข็งได้อยู่ครับเนาะบายบายบายปานนี้
ไปๆ
มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้กัน
เออ
ในอะไรก็ได้
โดยๆ <sighs>
เนาะเขาแต่นี่ก็งามอยู่ได้นี่
เอาคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้แล้วเนาะบ่าวโอริ
อ่า
จั่งใดก็สู้ต่อเด้ออร่อยกับอัน
เออ
เมียเจ้าชื่ออะไรก็
แก้ว
โอ้ยแก้วเนาะอ่ะสบายดีสู้ต่อเด้อโดยอยู่ดีมีแฮง
อ่าสบายดี
โดยโดย
<sighs>
บ่รีบนี่ปั่นชื่อเป็นนัวใช่ป่ะนี่
บ่บ่พอยบ่เห็นเนาะ
บ่เห็นเพิ่นเพิ่นเด้อ
อ้อยรู้สิ
นั่นสิให้เรา
ให้กำลังใจเราบ่
ไปให้เราซื้อแป้งนัวนี่แหละ
เล็กจักหน่อยเราก็ยังอ้าว
แม่นฮะเดี๋ยวไปซื้อแป้งนัว
อ่า อ่า
โดยโดย
อยู่ดีมี
เด้อเด้อ
โดย
แฮงเด้อความเจ็บบ่ให้ได้
เอา
อ่าคนน้อยพอดีนะ
ความไข้อย่าสิมีเด
คอยซะก่อนมื้อหน้าข้อยจั่งสิให้กำลังใจเด้ออร่อยเด้อ
้อขอให้อยู่ดีมีแฮง โอ้ย
เออ
คันมีแนวใดจั่งสิมาหาอีก
เออพี่น้องเนาะจังใดก็ทางคลิปนี้เบาลีก็สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะสบายดี
โดยโดย